วัวเดินไปมีเชือกอยู่
ตาแล้วขาวดูดีกว่า
ควายเดินเหยียบเชือกวัววัวบอกว่าไอ้ควายตอนนั้น
ตาแล้วขาวดูดีกว่า
เนี่ย
ฮะ
ต้องไปนี้ฟัง
มันคนละอย่างกัน
จบ
ดูถ้าเมาก็นอน เออถ้าเมาก็นอน
ตอนนี้ช่างยนต์กากมากแล้วนะ
ไหน เห็นไหมเห็นไหม
เฮ้ย เขาบอกว่าช่างยนต์กากไอ้ชิบหายมึงตื่นเร็วๆเลยอายเขาชิบหายเลยพี่เลย
ลาย เหยื่อรายแรกของยอดสำเร็จแล้ว
กลางคนเดียวหรือเปล่า
เนี่ยนี่กากชิบหายเลยบอกว่าช่างยนต์กาก
นิดเดียวกูยิบนี่
พี่ยอดก็พูดเกินไปช่างยนต์
กากกากจริง
ก็พูดเกิน
ไม่รู้ไม่เกินหรอก
ดีนะวิทย์กีฬามีวิธีกินเหล้าไม่เมา
เฮ้ยวิกีฬากากด้วยเปล่า
รู้ไหมว่าช่างยนต์กับไทควันโลกเลย
โอ้ยเขามีวิธีกินเหล้าไม่เมา
ฮะ เหรอ
กากเกลื่อนเลยกากเกลื่อนเลยวิกีฬา
กากเหมือนกันเลย
เธอรู้ไหมว่าช่างยนต์กับไทควันโลก
นี่ เวลาวิทย์กีฬากินเหล้าแบบเวลานั่งนานๆเส้นตึงมันจะเป็นยังไงก็ไม่รู้
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ไม่รู้เป็นไร
ไม่มันยึด
ต้อง
ใจเย็นลูกพี่
ยาก
ยึดไงเส้นกระตุก
ใจเย็นลูกพี่ใจเย็น ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ยึดไกลๆกันนะโดนพี่แก
คาราคาราเลนตัวเอง
แต่ปกติมันจะยึดสองข้างนะ
มองยังไงขาคู่อย่างเงี้ย
เราก็ไม่ได้กิน
ยึดไม่ใช่มายึด
เอ อ
ไปอย่างงี้หรือเปล่า
โอ้เมาแล้วเฉยๆ
ยึดไปอย่างงี้หรือเปล่า เห็น ยึดไปอย่างงี้หรือเปล่า ยึดไปอย่างงี้หรือเปล่าไม่อยู่อย่างงี้หรือเปล่าไม่ใช่อย่างงี้นะยึด
เนี่ย
แล้ว
อย่างนี้นะ
มันเหม็นเนาะ
มันยุคสมัยไหนแล้วพี่ยอด
ไปลามกมากเลยอ่ะ
มึงบ้าเปล่าไม่ได้คิดอะไรเลย
มึงกลัวอะไรมึงกลัวอะไร
โอ้ โหมี
มัน
ก็เนาะ
คนละยุคแล้ว
สตรอเบอรี่ไม่